โมเดลโคกหนองนา ที่บ้านหนองคร่อตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ใช้โซล่าเซลล์สามร้อยวัตต์หกแผง อินเวอร์เตอร์สองแรงกับปั๊มน้ำ single phase สองแรง หกแผง น้ำก็ออกได้แรงขนาดนี้ ก็โมเดลโคกหนองนาเขาก็จะมีสระหลายลูก นะครับ มีสระลูกหนึ่ง แล้วก็ สูบน้ำ มาใส่สระลูกนี้ จริงๆแล้ว สระลูกนี้เดี๋ยวเขาจะไม่ได้สูบน้ำใส่หรอกนะครับเขาจะ ให้น้ำมันล้นมาทางด้านนู้นแล้วก็ จะสูบจากสระลูกนี้ เข้าไปในแปลงนาอีกทีหนึ่ง ตอนนี้แดดดีประมาณห้าโมงเช้า มีสองชุดนะครับสลับกันใช้ ก็ ชุด submerse แรงครึ่งสองนิ้ว ลงบ่อบาดาลไปยี่สิบเมตร ใช้โซล่าเซลล์ชุดเดียวนะครับแต่สลับกันใช้ ชุดนี้เป็นชุด ปั๊มน้ำห้อยโข่ง single phase สองแรงสองนิ้ว กับอินเวอร์เตอร์สองแรงโซล่าเซลล์สามร้อยวัตต์หกแผง นะแผงละสามร้อยวัตต์นะครับ ก็แผงโซล่าเซลล์จะอยู่บนหลังคานี้ นะทางเจ้าภาพพี่วิสูตรนะครับทำไว้บนหลังคา อันนี้เป็นโมเดลโคกโคกหนองนา submerse อยู่ด้านนี้ นะครับ สองแรง อ่า submerse แรงครึ่ง สองนิ้ว อ่าเดี๋ยวเรามาสูบ submerse กันนะครับมาดูชุด control อยู่ในตู้นี้ นี่ครับชุด control สองชุด อยู่ในในตู้นี้ ถ้าเราจะสูบ submerse เราต้องปิด ปิด ห้อยโครงก่อน อ่าปิดห้อยโครงเสร็จ เอาคัดเอาห้อยโครงลง นะครับแล้วก็มาสูบ submerse สูบ submerse นะครับ submerse เริ่มทำงานได้ เริ่มทำงานแล้วนะครับ มีไฟบอกหน้าตู้ อันนี้ไม่มี ไม่ได้ทำนะชุดนี้ไม่ได้ทำไฟบอกหน้าตู้ไว้ เราไปดู submerse อ่านี่อีกสระหนึ่งนะครับมีทั้งหมดสามบ่อสามสระ น้ำขาวๆครับ แรงครึ่ง สองนิ้วยี่สิบเมตร บ่อหกนิ้ว
เหมือนตอนน้ำมัน
ฮะ
มันแบบน้ำมันกระแทกลงมันเหมือนไป
มันมันไปดันทรายทรายจะขึ้นมาไม่หมดนะเนี่ย
ดัน ทราย ทั้งหมดเลย
ตอนแรกทรายเยอะเลย ตอนนี้มันแต่น้ำเนี่ยมันไม่ใสมั้งพี่เนาะ มันออกอยู่ประมาณเนี้ย ก็เป็นโมเดลโคกหนองนานะครับ นะใครสนใจที่จะ ใช้ระบบพลังงานโซล่าเซลล์สูบน้ำ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับหรือว่าจะเป็นระบบไฟแสงสว่าง ที่ใช้ในโคกหนองนาก็ได้นะครับ อันนี้เขามีสามสระ นะครับนั่นชุด หอยโข่งหอยโข่งเป็นปั๊ม single phase นะครับ แต่ submerse เป็นปั๊มสามเฟส นะแยกกันใช้คนละที ถ้าจะให้ดีแล้วต้องทำสองชุดพี่วิสุทธิ์ สูบพร้อมกัน <laughs> สูบพร้อมกันวันนี้แดดค่อนข้างดีนะครับ แต่เราก็ปรับค่าไว้ให้พอดีกับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับหรือว่าหากท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีที่จะให้คำปรึกษา สวัสดีครับ